กีฬาโอลิมปิกนี่เป็นกีฬาที่ ประเทศทั่วโลกนะครับได้มีส่วนร่วมในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นการคัด กีฬาแต่ละประเภทไปสู่โอลิมปิกเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ ต้องมีความสามารถมากๆครับอย่างของของไทยเองเนี่ยตอนนี้ที่ทราบว่ามีนักกีฬาที่ได้ผ่านเข้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี่ประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะนักกีฬาที่ได้ไปในเป็นทีมชาตินี่ก็มีความภาคภูมิใจอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นทีมชาติแล้วได้ไปแข่งขันในระดับประเทศนะไม่ว่าจะเป็น ซีเกมซีเกมนี่เราก็แข่งกันในภูมิภาคของเอเชียอาคเนย์ถ้าเป็นเอเชียนเกมนี่ก็ทวีปเอเชียแต่โอลิมปิกนี่มันทั้งโลกนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่เป็นกีฬาของมวลมนุษยชาติของของโลกเลยก็ว่าได้ครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นเกียรติของชาวสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีนั้นเป็นเมืองที่เรากำลังส่งเสริมในทั้งด้านดนตรีและก็กีฬานะวันนี้เราได้มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งใน สามสิบห้า จังหวัดของประเทศไทยที่ได้รับเกียรติในการวิ่งส่งธงชาติไทยไปโอลิมปิกนะครับเรามีการวางแผนที่จะดำเนินการเตรียมรับธงชาติไทยที่จะไปโอลิมปิกครั้งนี้ อย่าง ยิ่งใหญ่นะครับเดิมทีเดียวเราเรามีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมครับแต่เนื่องจากสถานการณ์ทางการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยเราต้องปรับลดขนาดของกิจกรรมลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องประชาชนคนสุพรรณผมเชื่อว่ามีความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการวิ่งส่งธงชาติไทยไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบ แน่นอนครับ